GunFly Channel
วิทยาลัยอาชีวะอาหารศึกษา คนที่รักและชื่นชอบในการทำอาหาร ต่างก็เข้ามาเรียนที่นี่เพื่อพัฒนาฝีมือให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่เรียนจบจากที่นี่ล้วนและแต่มีชื่อเสียง เป็นเชฟระดับโลก เป็นนักชิม นักวิจารณ์อาหาร และนามที่ทุกคนต้องการไขว่คว้า นั่นก็คือ ราชาแห่งวงการอาหาร
คงจะเข้าใจกันดีอยู่แล้วใช่ไหม การสอบของเราจะเป็นสอบภาคปฏิบัติ หรือก็คือพวกเราจะให้เธอทุกคนทำอาหารที่ตัวเองถนัด ชิมเอง แล้วก็ให้คะแนนกันเอาเอง นี่คือการสอบที่จะวัดความสามารถและศักยภาพของพวกเธอทุกคน ว่าจะสามารถให้คะแนนอาหารของผู้เข้าสอบคนอื่นได้อย่างยุติธรรมได้หรือไม่ อนาคตของพวกเธอต้องเป็นคนกำหนดกันเอาเอง จงทำอาหารที่ทำให้ทุกคนอยากลงคะแนนให้เราออกมาซะ บริหารเวลาให้ดี ทุกคนมีเวลาเพียง หกสิบ นาทีเท่านั้น วัตถุดิบและเครื่องมือเลือกใช้ได้ตามที่ต้องการ
หล่อค่ะแม่
มีใครมีคำถามอีกไหม
จะมีในอนาคต
ถ้างั้น เริ่มทำอาหารได้
หลบหน่อยหลบหน่อย
หลีกไปสิฟ้า
หลบไปหลีกทางให้ฉันหน่อย
หลีกไป
อย่ามาขวางทางฉันนะ
อย่าเบียดกันซิ
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
แม่เจ้าโว้ย
หยิบไอ้นั่นให้หน่อย
แป้งอยู่ไหนล่ะเนี่ย
เครื่องทำไอติมอยู่ไหนใครรู้บ้างอ่ะ
ในห้องเก็บอุปกรณ์มั้ง
ละกี่บาทวะเนี่ย
เออ รบกวนหน่อยได้ไหมคะ
โอ
เด็กประถมเหรอ
้ ตัวเล็กน่ารักจังเลย
น่าเอ็นดู น้องของใครกันเนี่ย
เข้ามาไม่ได้นะน้องพวกพี่กำลังสอบกันอยู่นะ
เอ
หลงกับพวกผู้ปกครองเหรอ
อ เออ คือว่าเรา เราก็อายุสิบหกแล้ว แล้วก็ยังเป็นผู้เข้าสอบครั้งนี้เหมือนกันนะ
หา
อย่ามัวแต่เสียเวลาเปล่าในการตัดสินใจเลือกวัตถุดิบ เพราะในขณะที่พวกเธอลังเลอยู่เวลาก็จะหมดลงไปเรื่อยๆ
ว้ายลืมเลย
นี่เรามัวเสียเวลากับอะไรอยู่เนี่ย
เพราะยายตัวเล็กแอปเด็กนั่นแหละ
เอ้า
หืม
เออคือว่า
เออฮะ
ฮะเด็กเด็กประถมเหรอหมุงหมิงจุง
ไม่ไม่ใช่นะ คือว่า
แค่กระทะอย่างเดียวใช่ไหม
เออ ขอโทษที่ต้องรบกวนนะ คือมันอยู่สูงจนหยิบไม่ถึงนะ
สูงเหรอเอาจริงๆมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอกมั้งเอื้อมเอาก็ได้
เออ หนักจังเลย
อะมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอกระทะนะเฮ้ยไม่ใช่ค้อนทอ
เนี่ยเหรอเหตุผลที่ต้องให้คนอื่นช่วยอะ
อึบอึบเออไหวไหวเออแค่นี้สบายมากขอบคุณที่หยิบให้นะ สู้ตายค่ะ
เดี๋ยวดิไล่ท่านั้นจะไปตีหัวใครไม่ทราบ
เราไปก่อนนะเองก็สู้ๆละ